บนโซเชียลแชร์ข้อความเตือนแพทย์เจอติดเชื้อไข้หูดับเพียบ เหตุกินหมูกระทะไม่แยกตะเกียบคีบหมูดิบ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บทความที่แชร์เตือนเรื่องกินหมูกระทะไม่แยกตะเกียบ เสี่ยงไข้หูดับนี่จริงเหรอครับ
คือความจริงถ้ามันเป็นตะเกียบที่สัมผัสเนื้อสดแล้วก็เอาเข้าสู่ปากเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าเท่ากับมันปนเปื้อนเชื้อจากเนื้อหมูดิบโดยตรงนะครับมันเป็นส่วนร่วมหมดมันเป็นแพ็กเกจของการติดก็คือตะเกียบก็ปนเปื้อนไอตัวเนื้อหมูเองก็ปนเปื้อนเพราะฉะนั้นถ้าทุกอย่างมันครบหมดมันก็มีโอกาส
แล้วโรคไข้หูดับนี่เป็นยังไงครับ
เชื้อไข้หูดับเนี่ยเป็นเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus suis ซึ่งเป็นเชื้อปกติในหมูอยู่แล้วเวลาที่เราเลี้ยงอะไรก็ตามนะมีโอกาสเจอสูงแต่คนจะไม่ติดเลยถ้าไม่กินเนื้อหมูดิบที่มีการปนเปื้อนเชื้อโดยเฉพาะที่มันอยู่ในน้ำเลือดเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินแบบที่เป็นจุยซี่ของพวกมีดทั้งหลายที่มันมีน้ำออกมาเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวที่นำเชื้อพวกนี้ค่อนข้างง่ายมันโอกาสที่จะเข้าทางบาดแผลหรือการกินเนี่ยก็มีอยู่แค่สองทางแค่นั้นเองที่เราจะปนเปื้อนกับเชื้อพวกนี้ได้ถ้าจับแล้วปนเปื้อนหยิบของใส่ปากก็มีโอกาสถ้าเรามีการล้างมือทุกครั้งมีการดูแลเกี่ยวกับเรื่องการใช้ของร่วมกันหรือการไม่กินของกึ่งดิบกึ่งสุกเนี่ยผมว่ามันก็ลดความเสี่ยงไปได้เยอะมาก
ไข้หูดับไม่ได้มาจากหมูสดทุกชิ้นเสมอไป
เนื้อหมูมันมีโอกาสปนเปื้อนเชื้อพวกนี้สูงอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ก่อให้เกิดโรคทีนี้ถ้าเกิดมันมีการก่อให้เกิดโรคแสดงว่ามันมีความผิดปกติเกี่ยวกับเชื้อพวกนี้ขึ้นมามันจะอยู่เป็นบางที่เท่านั้นเองบาง location เราไม่รู้จริงๆว่าหมูต่างๆเหล่านี้ณวันนั้นที่เรารับประทานเนี่ยมันมีการปนเปื้อนเชื้อมากน้อยแค่ไหนเราจะเห็นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นทุกร้านมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนมันจะเป็นบางกลุ่มนั่นเองที่มีความเสี่ยงมันก็อาจจะมาจากพฤติกรรมของคนที่กินหมูกระทะก็ได้นะครับว่าเขากินวิธีนี้มันมีความเสี่ยง
แต่ถ้าเจอผู้ป่วยก็แสดงว่าเนื้อหมูที่บริโภคกันแถวนั้นอาจมีเชื้อก่อโรค
เราสามารถจะ locate ได้อย่างเช่นความจริงถ้าหมอระบุนะว่ามันเกิดใน location ไหนเราจะได้เห็นภาพว่าเชื้อตรงนี้มีการระบาดมันจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนี่ถ้าเกิดไม่ระบุว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกว่าเสี่ยงเหมือนกันหมดว่ากินหมูกระทะแล้วมีโอกาสเกิดกรณีไข้หูดับได้
ในข้อความที่แชร์กันแนะนำให้แยกตะเกียบคีบเนื้อหมูสดและหมูสุกป้องกันโรคนี้ได้จริงไหมครับ
แยกระหว่างการใช้ตะเกียบหยิบของสดกับตะเกียบที่หยิบของใส่ปากตัวนี้มันก็จะช่วยลดการแพร่กระจายตัวของเชื้อพวกนี้ได้การแยกตะเกียบจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะสามารถจะป้องกันได้อย่างที่บอกคือถ้ามันเป็นล็อตหนึ่งของเนื้อที่เอามาเนี่ยมีการปนเปื้อนเชื้อพวกนี้อยู่ก็หมายความว่าคนที่กินวันนั้นมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ทั้งหมดทั้งร้านนะครับขึ้นอยู่กับว่า คนไหนมีส่วนร่วมในแง่ของการกินหรือสัมผัสของดิบมากกว่ากัน
เขายังมีเทคนิค เช่น แยกตะเกียบ หรือใช้ตะเกียบคนละด้าน
คือความจริงถ้าทำได้ก็ดีแต่ว่าปัญหาคือคงไม่ทำหรอกเพราะว่ามันไม่สะดวกคุณจะหัวกลับหัวกลับท้ายมันไม่มีหรอกพฤติกรรมของคนกินหมูกระทะเนี่ยก็จะมีทั้งคีบหมูปิ้งขยับไปมานะครับแล้วก็ใส่ปากบางครั้งก็ไม่ได้เอาให้สุกจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเอาง่ายอ่ะเพราะว่าพอสุกก็จะกินละโดยที่ไม่ดูดีว่ามันสุกหรือยังพวกนั้นบางทีมันอาจจะเป็นความชอบของเขาก็ได้เพราะนั้นมันก็จะมีความนิ่มมีอะไรอยู่เพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความเสี่ยง
เขายังบอกว่าการจุ่มตะเกียบในซุปร้อนไม่ได้การันตีว่าจะช่วยฆ่าเชื้อโรคจากหมูดิบได้
การที่บอกจุ่มน้ำซุปนานๆมันก็ฆ่าเชื้อได้นะไอ้ที่บอกจุ่มแป๊บๆเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าเชื้อของจริงนี่ตรงปลายตะเกียบนั่นเองที่มันมีโอกาสสัมผัสกับเนื้อ
การแยกตะเกียบหรือใช้ที่คีบย่อมมีส่วนช่วยป้องกันหากเนื้อหมูนั้นมีเชื้อโรค
เพราะตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมว่ากรมควบคุมโรคหรือกรมปศุสัตว์ก็ต้องไปแจ้งแล้ววันนี้ให้รู้มาตรฐานว่าเอ๊ะมันมีการระบาดของโรคพวกนี้อยู่แล้วมีปริมาณเพิ่มขึ้นเนี่ยมันควรต้องมีมาตรการทุกร้านควรใช้เหมือนกันนะเหมือนที่เรามีโควิดแล้วเรามีมาตรการป้องกันแบบเดียวกัน
ดังนั้นการกินหมูสุกน่าจะเป็นผลดีมากกว่า
เพราะเราไม่ทราบกันว่าร้านไหนเนี่ยใช้หมูอะไรวันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผู้ไปรับประทานหรือไปใช้บริการต้องระวังตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าเราบริโภคอย่างน้อยเนี่ยถ้าไปร้านพวกนี้มันควรจะต้องสุกนะเวลาที่เราปิ้งย่างนะพวกนี้เพราะนั้นถ้าเกิดเรากินกึ่งดิบกึ่งสุกเนี่ยก็มีความเสี่ยง
แต่สรุปแล้วที่แชร์เตือนให้แยกตะเกียบเมื่อกินหมูกระทะนี่เป็นยังไงครับ
ก็แชร์ต่อได้ครับเพราะว่าเป็นประโยชน์แล้วมันสามารถจะช่วยลดความเสี่ยงหรือลดโอกาสการติดเชื้อพวกต่างๆนี้จากเนื้อหมูที่เรารับประทานเข้าไปในแต่ละวันที่ตามร้านหรือตามเขียงต่างที่เราซื้อมาบริโภคเองก็ได้ครับ
ควบคุมป้องกันโรคอย่างเข้าใจช่วยให้ดูแลสุขภาพอย่างมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน และพิมพ์ค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์